สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ก็ดูย้อนหลังกันละกันนะครับ ใครที่เข้ามาดูสดก็สามารถดูได้เลยนะครับ ขั้นตอนการลงสินค้า Lazada แบบมืออาชีพอ่านะครับ ผมตั้งหัวข้อไว้อย่างนี้เพราะว่า เปิดปีปีใหม่เนาะการลงสินค้าเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เป็นเรื่องแรกเลย เป็นเรื่องแรกของการลงขายเลย ถ้าคุณไม่เข้าใจระบบ เข้าใจวิธีการเข้าใจขั้นตอนอย่างอย่างถูกต้องอ่าต้องบอกอย่างนี้อย่างถูกต้อง โอกาสที่เราจะไป step ต่อไปอ่ะที่มันจะทำให้เกิดยอดขายได้จริงอ่ะมันมันก็น้อยลง คือมันไม่ใช่ว่า เอ้ย ถ้าไปลงตามนี้จะขายไม่ได้เหรอมันมันไม่ใช่ครับ มันมันขายได้นะครับ หลักๆ คือตัวสินค้าเนี่ยถ้ามันดีอยู่แล้วนะครับ มันขายได้ยังไงก็ขายได้นะครับ ลูกค้าจำลูกค้าติดร้านคุณยังไงคุณก็ขายได้ แต่จะดีกว่าไหมถ้าโอกาสในการสร้างยอดขายที่มันเพิ่มขึ้น นะครับ โดยเราเริ่มต้นตั้งแต่การลงสินค้านี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ อันดับแรกนะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะมาปรึกษาผมหรือว่าถามผมนะ คุยกันตรงๆเลย มีเทคนิคไหม ให้ขายดี ผมบอกผมไม่มีอ่ะ เออพูดตรงๆ Lazada มันไม่ได้มีเทคนิคอะไรซับซ้อน นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของทริคเรื่องของกลยุทธ์ ที่ เราอาจจะหลงลืม เราอาจจะปะติดปะต่อไม่เป็น เราจับตรงนั้นนะครับฟีเจอร์นั้นใช้กับฟีเจอร์นี้เอ้ยเราจะดูแลลูกค้ายังไงด้วยวิธีการแบบไหน มันเป็นเรื่องของของการบริการเรื่องของจิตวิทยาเล็กๆน้อยๆมันไม่ใช่เทคนิคนะครับ การขายของบริษัทมันมันจริงๆไม่มีเทคนิคอะไรเลยครับ แค่คุณเข้าใจระบบ เข้าใจวิธีการเข้าใจการกลยุทธ์ในการนำเสนอลูกค้านั่นคือ basic พื้นฐานที่ถ้าเรา รู้ นะครับ ถ้าเราเข้าใจและเอามาประยุกต์เอามาใช้แบบประจำอ่ะมันจะกลายเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของคุณนะครับ ซึ่งแต่ละคนแต่ละสินค้าแต่ละหมวดหมู่มันจะไม่เหมือนกัน มันไม่ได้แบบโอ้สอนวิธีการแบบนี้ไปแล้วใช้ได้ได้ได้ทุกสินค้ามันไม่ใช่ทุกคนต้องไปลองปรับไปลองพัฒนาเราไปลองประยุกต์ของตัวเองด้วยนะครับอ่ะนะครับ ไปต่อ การลงสินค้านะครับ หลักๆเนี่ยผมอยากให้เน้นไปที่ นะครับ การชื่อสินค้า การตั้งชื่อสินค้า รูปภาพแล้วก็รายละเอียด นี่คือการลงแบบมีคุณภาพแบบมืออาชีพ ต้องลงแบบนี้ครับนะครับ แบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยในการลงสินค้าชื่อมาจากไหนครับ ก็มาจากชื่อนะครับ ที่ลูกค้าค้นหานั่นเอง หรือเราใช้คำว่า keyword นั่นเองนะครับ keyword นะครับ เรามาดูวิธีการตั้งชื่อสินค้ากันนิดนึง อันนี้ผมพยายามพูดกว้างๆนะอ่าพูดกว้างๆนะครับวิธีการตั้งชื่อสินค้าเนี่ย นะครับมันจะมีในมุมของผมนะมันจะมี keyword หลักของสินค้าที่ผู้ขายเป็นผู้เรียก คือ keyword หลักเนี่ยเราแบบเหมือนเราว่าชินปากอะเรารู้ว่าไอ้ตัวนี้มันเรียกอะไรเราก็เรียกแบบนั้น keyword รอง keyword รองในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นตามที่ลูกค้าเรียก นึกออกปะบางทีมันจะมีประโยคมีคำมีอะไรบางอย่างที่ นะครับ ร้านค้า ไม่รู้ แต่ลูกค้าเข้าใจ ลูกค้าเรียกแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าเรากับเพื่อนอะนะครับซื้อของบางอย่างด้วยเหมือนกันอะแต่เราเรียกไม่เหมือนกันประมาณนี้นะครับแบบเวลาไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับคนกรุงเทพก็จะเรียกอย่างนึงคนต่างจังหวัดก็จะเรียกอย่างนึงอะไรเงี้ยด้วยสินค้าตัวเดียวกันมันแล้วแต่ความเข้าใจความเคยชินนะครับหรือแม้แต่คนยุคนะครับรุ่นสี่สิบ อัพขึ้นไปอาจจะเรียกสินค้าตัวหนึ่งอย่างหนึ่งเช่น นะครับเขาเรียกกันเมื่อก่อนอะผงซักฟอกเนี่ยเขาเรียกกันเปาแฟบ อ่าแบบนี้แต่สมัยเนี้ยเขาก็เรียกผงซักฟอกธรรมดาก็ไม่ได้แบบติดยี่ห้อเมื่อก่อนจะติดปากเพราะว่ายี่ห้อผงซักฟอกมันมีแค่เปามีแค่แฟบอะไรแบบเนี้ย นะครับ ต่อมาก็คือแบรนด์เรามีแบรนด์ไหมแบรนด์ร้านนะครับหรือแบรนด์สินค้าก็ต้องก็ต้องใส่ลงไปด้วยนะครับ keyword ภาษาอังกฤษนะครับเป็นตัวที่ดึงลูกค้าที่ใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาหาเรา อายุและเพศอันนี้ถ้าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่จำกัด เรื่องของเพศเรื่องของอายุเรื่องของวัยต้องใส่ลงไปด้วยนะครับต่อมาครับชื่อเล่นของสินค้าชื่อเล่นสินค้าในที่นี้เนี่ยจะเป็นชื่อที่ลูกค้าเนี่ยได้ยินติดหูจากที่อื่นมาแล้วมาค้นหาใน Lazada เป็นชื่อนั้นๆนะครับสุดท้าย Long tail keyword คือชื่อตามการใช้งานชื่อตามการใช้งานในที่นี้เนี่ยคืออะไรคือชื่อที่นะครับ ลูกค้า นะครับต้องการว่าเอ้ยเจาะจงเฉพาะไปเลยนะครับเช่น ต้องการซื้อพัดลม ติดผนัง พัดลมติดผนังนะ นะครับสีฟ้าอ่าสมมตินะสีฟ้าสิบแปดนิ้ว อ่าแบบเนี้ย และอาจจะมีความต้องการอีกคือติดผนังสิบแปดนิ้ว ระบบ ดิจิตอล ระบบรีโมทอ่าอะไรแบบนี้นี่คือ long tail keyword ตามการใช้งานเรามีไหมนะครับเรามีไหมอ่านะครับอ่าผมให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เคยดูสไลด์นี้ของผมไปแล้วนะครับ สินค้าชิ้นนี้เรียกว่าอะไรนะครับผมให้ห้าวินาทีนะครับลองคิดกันในใจเห็นเว็บแรกเรียกว่าอะไรนี่คือเราใช้รูปภาพในการสื่อสารนะนะครับเว็บแรกที่เรียกว่าอะไรนะครับอ่าเรียกได้หลายอย่างเลยครับหมอนยางพาราหมอนสุขภาพ นะครับหมอนขนเป็ดดูดูที่ชื่อนะ keyword หลัก keyword รองอาจจะเป็นหมอนขนเป็ดหมอนใยฝ้ายหมอนลดกรนหมอนหลับสนิทนะครับ nickname นะครับก็คือชื่อเล่นของมันเนี่ยหมอนดูดวิญญาณ long tail keyword หมอนยางพาราแท้หมอนผ้าฝ้ายแท้แล้วแต่เลยครับว่าลูกค้าค้นหาอะไรนะครับอาจจะมีคำว่าแท้ขึ้นมาชื่อแบรนด์อาจจะเป็น Dunlopillo นะครับหรือว่าถ้าร้านค้าเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าจำได้แล้ว นะครับ อย่างร้านค้าที่จำผมจำได้ใน Lazada นะครับ ฝากด้วยนะครับ สยามลาเทคนะครับ อยากซื้อไปร้านนี้เลยนะครับ ร้านนี้นี่คุณภาพดีนะครับ อ่า นะครับ สยามลาเทคนะครับ ร้านนี้คุณภาพดีของแถมเยอะนะครับ จัดส่งรวดเร็วกล่องแพ็คดีนะครับ ขายหมอนอ่านะครับ หมอนที่นอน แล้วก็ keyword ภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะเป็น health pillow ก็คือ สุขภาพ หมอนสุขภาพนะครับ เนี่ยครับ ผมยกให้ดูตัวอย่าง เขามีการตั้งชื่อ เห็นไหมอย่างบางร้านเนี่ยเขาก็จะมีใช้ชื่อร้านชื่อแบรนด์เข้ามาตั้งนะครับ ต่อมาเรื่องของรูปภาพ นะครับ เดี๋ยวเรื่องของรูปภาพเนี่ยอาจจะมีอีกไลฟ์หนึ่งที่ช่วยเสริมนะครับ ไลฟ์นี้เอาเป็นคร่าวๆก่อนกันละกัน ห้าสิ่งที่ควรมีในรูปภาพนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องการลงสินค้าถูกต้องไหม ผมบอกมีอะไร มีเรื่องของเอ่อชื่อสินค้า รูปภาพและรายละเอียด อะไรที่ควรมีในรูป โลโก้ร้าน ป้ายเชิญชวนให้ให้ตัดสินใจ ข้อความบ่งบอกรายละเอียดของสินค้า ผู้ใช้จริงถ้ามี จุดเด่นที่ควรบอกลูกค้า นะครับ ใส่กรอบ ใส่โลโก้ ขนาดภาพไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ควรจะประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พิกเซล นะครับ อย่างอันเนี้ย จุดเด่นของเขาคืออะไรครับ คือเก้าอี้เหมือนกันหมด สวย ใช่ไหม background ด้านหลังเป็นภาพในออฟฟิศเบลอๆนิดนึง แต่จุดเด่นของแต่ละร้านก็คือออกอย่างร้านตรงกลางเนี่ย ออกใบกำกับภาษีได้ นั่นคือจุดเด่นของร้านที่ลูกค้าส่วนใหญ่น่าจะเป็นออฟฟิศ ที่เขาต้องการเอกสาร เขาออกใบกำกับภาษีได้ คุณขายได้ นะครับ รีวิว และผู้ใช้งานจริงสำหรับบางสินค้าควรจะต้องมีข้อดีของ Lazada นะครับ ที่ไม่เหมือนการขายของบนเอ่อ Facebook หรือโซเชียลมีเดียอื่น นั่นก็คือสามารถที่จะใส่รีวิว before after ได้ นะครับ สินค้าสุขภาพความงาม มันก็ต้องมีให้เห็นไหม ใช้แล้วเป็นยังไง ผลิตภัณฑ์เป็นอะไร สินค้า ที่ต้องเห็นการใช้งานจริง เป้อุ้มเด็ก มีคนมาอุ้มให้แม่มีคือคุณแม่อุ้มลูก มันดูอ๋อ มีรู้สึกว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะทางอารมณ์มันได้ ทางอารมณ์แบบในความตัดสินใจความอยากได้อะมันเยอะ กางเกง คุณบอกกางเกงผ้ายืด นะครับ แต่ ไม่มีรูปคนมายืดขาให้ดู มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมอ่ะอย่างร้านเนี้ยกางเกงผ้ายืดอ่ะก็ยืดให้ดูอ่ะมันยืดจริง ผู้ชายใส่หุ่นอย่างเท่เลย โอ้โหใส่แล้วน่าจะเท่แบบนี้บ้างนะครับ ผมก็อยากจะไปซื้อเหมือนกัน อะไรแบบเนี้ยนะครับ อ่า รูปภาพนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นแบรนด์ร้านนะครับ อันนี้เป็นสินค้าเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม ขายบน Lazada ขายบน Lazada ได้นะครับ ร้านนี้เนี่ยผม เปิดร้านให้เขาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด consult ให้ด้วยนะครับ ก็ ตอนแรกๆเนี่ยก็ขายแทบไม่ได้เลย แล้วก็เพราะว่าสินค้าใหม่คนไม่รู้จัก แต่พอลงสินค้าไปสักประมาณ หก เดือนจากยอดขายเนี่ยหลักพันขึ้นเป็นหลักเป็นหลักแสนนะครับ เป็นสินค้าในบริษัทนะครับ เอส เอ็ม ที Asia นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์นะครับ นี่ก็จะเป็นแบรนด์ที่เขานำเข้ามาจากไต้หวัน แล้วเชื่อไหมครับ หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเขา เอ่อ ซื้อของเนี่ยจาก Lazada ไป เขารู้ว่าเป็นบริษัทไว้ใจได้เชื่อถือได้นำเข้าเครื่องจักรลูกค้าที่เคยซื้อจาก Lazada ครับวิ่งเข้าไปที่หน้าร้านก็คือไปที่บริษัทใหญ่เลยสำนักงานใหญ่ของบริษัทเนี้ยให้หา เครื่องจักรให้ตัวที่เขาต้องการเนี่ยครับคือการขายบน Lazada มันไม่ได้แค่ ขายแค่เอ่อ ไปคือแค่ขายแค่ต่อชิ้นต่อชิ้นไปวันน่ะไปวันๆน่ะถ้าคุณทำทุกอย่างได้ถูกต้องได้ดีบริการลูกค้าเข้าใจ นะครับมอบสิ่งดีๆนำเสนอสินค้าเป็นลูกค้าจะวิ่งกลับมาซื้อเราอีก นะครับได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็จะรูปนะครับภาพปูที่นอนคือรูปเดิมมาสวยอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่มีรายละเอียดผมก็มาเพิ่มรายละเอียดเรื่องไซส์ นะครับเรื่องป้ายเรื่องแท็กแล้วก็โลโก้ร้าน นะครับให้อันนี้ของผมเองนะครับแชมพูเนโกแคร์เมื่อก่อนอ่ะผมก็ใช้ภาพแบบเรียวๆแบบนี้แหละด้านด้านด้านซ้ายมือแต่ต่อมาด้านขวามืออ่ะผมเอาไปใส่ครับใส่อะไรนี่ครับก็สินค้าแนะนำ ผลิตภัณฑ์นี้เพื่อคนรักแมวเท่านั้นแล้วก็ ข้อดีของสินค้าเรานะครับประมาณสามข้อ นะครับแล้วก็อธิบายนิดนึงว่ามันคือแชมพูอาบแห้งนะครับใครเลี้ยงแมวเข้ามาดูก็เข้าไปอุดหนุนผมได้นะครับจริงๆมีสินค้าในแบรนด์ผมเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับมีมีอยู่ประมาณห้า หก ห้า หก เอส เค ยู นะครับก็จะขยายทุกปีปีละ เอส เค ยู ไปนะครับเป็นแบรนด์ผมเอง
คือรูปภาพ
นะครับนะครับก็มีวันนี้นะฮะผมคุยไปแล้วก็จะมีเรื่องการตั้งชื่อการทำรูปภาพนะครับแล้วก็อันนี้เป็น lorikeet ก็คือการใส่รายละเอียดสินค้าการใส่รายละเอียดสินค้าถามว่ามีผลไหมมีผลครับในแง่เชิงของความชัดเจนของตัวสินค้าสินค้าที่ต้องการรายละเอียดนะครับสินค้าที่ต้องการให้ติด เอส อี โอ ก็คือติดออร์แกนิกนะครับของ Lazada แล้วก็ Google ควรจะต้องใส่รายละเอียดสินค้าด้วยนะครับมีตัวอักษรอย่างน้อยๆสองร้อยห้าสิบตัวอักษรนะครับในชื่อสินค้านะครับแล้วก็อะไรที่ลูกค้าต้องรู้ต้องใส่ไว้ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนวิธีการการประกอบการติดตั้งการรับประกันรีวิวการใช้งานต่างๆใส่ไปใน lorikeet ด้วยหลายคนไม่ใส่ พอไม่ใส่เกิดอะไรขึ้นครับผมเคยเจอหลายๆร้านเนี่ยผมเข้าไปซื้อผมอยากอ่านรายละเอียดมันมากขึ้นน่ะแต่ไม่มีไม่มีเลยแล้วแบบอ้าวอย่างนี้ผมจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ยังไงอ่ะผมก็คือทั้งที่เขาเขาถูกกว่านะผมก็ไม่ซื้อผมก็ซื้อของแพงกว่า นะครับ อ่าแบบนี้ครับหรืออีกอันนึงถ้าเกิดเรามีภาพสวยๆอยู่แล้วครับเราเอาภาพเหล่านี้ครับเราเอาภาพเหล่านี้ไปใส่ใน lorikeet หรือรายละเอียดสินค้าได้เลยนะครับรายละเอียดสินค้าได้เลยนะครับอ่านะครับคราวนี้โดยสรุปนะครับการลงสินค้าแบบมีคุณภาพตั้งชื่อสินค้าให้ลูกค้าหาเจอใช้รูปภาพที่ชัดเจนแตกต่างดึงดูดและรายละเอียดสินค้าครบถ้วนถูกต้องลูกค้าหยุดอ่านนี่คือสรุปครับที่ผมอธิบายมาประมาณครึ่งชั่วโมงนี่คือสรุป ชื่อสินค้ารูปภาพและรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก่อนจะไปดูในหน้าจอจริงนะครับว่าการลงสินค้าเนี่ยมันต้องใส่ตรงไหนบ้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ